มานะนำเงินในกระปุกออมสินจำนวน 4,800 บาท ไปฝากธนาคาร โดยธนาคารให้ดอกเบี้ย 2% ต่อปี เมื่อครบ 1 ปี มานะจะได้ดอกเบี้ยกี่บาท โจทย์ข้อนี้ถามหาดอกเบี้ยนะครับ ก็คือได้ดอกเบี้ยกี่บาทนะครับ นักเรียนสามารถคำนวณเรียบง่ายแบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็คือ ดอกเบี้ยเนี่ยที่เขาให้นะครับ แต่คุณครูเขียนนิดนึง ก็คือ ดอกเบี้ยนะครับ 2% นะครับต่อปี เปอร์เซ็นต์คือเทียบกับ 100 นะครับ แสดงว่าได้ดอกเบี้ยเนี่ยเศษ2ส่วน100นะครับของอะไรรู้ไหมครับ ของจำนวนเงินที่เราฝากนะครับ ของจำนวนเงิน ที่เรา ฝากนะครับ ก็คือนักเรียนสามารถเอาไอ้ตรงดอกเบี้ยที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมาจับเป็นส่วนร้อยเลย ก็คือ 2% ก็คือเศษ2ส่วนร้อย แล้วก็ของคือคูณถูกไหมครับ คูณกับจำนวนเงินที่เราฝากได้เลย ก็จะเท่ากับออกมาเป็นดอกเบี้ยที่เราได้รับทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดดอกเบี้ยในข้อนี้ก็คือเอา เศษ2ส่วน100นะครับ ไปคูณกับจำนวนเงินที่มานะฝากก็คือ 4,800 นะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ ก็จะเป็นดอกเบี้ยที่เขาจะต้องได้รับนะครับ เพราะว่าโจทย์ข้อนี้ถามหาว่ามานะจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทถูกไหมครับ นักเรียนก็สามารถตัดศูนย์คู่นี้ได้แล้วก็คู่นี้ได้ ก็จะเหลือเลข 2 กับเลข 48 นะครับ คูณกันเนาะ ก็ทดเลขนิดนึง 48 คูณ 2 นะครับ 8 2 16 ใส่ 6 ทด 1 4 2 8 9 ได้ 96 นะครับ ก็แสดงว่า มานะจะได้ดอกเบี้ยนะครับ โอเค จะ ได้ ดอกเบี้ยนะครับ 96 บาทนั่นเองนะครับ จะได้ดอกเบี้ย 96 บาท ก็โดยการเอาดอกเบี้ยนะครับ 2% หรือร้อยละ 2 ก็คือเศษ2ส่วนร้อยคูณกับจำนวนเงินที่ฝากได้เลยนะครับ หรือถ้าอีกวิธีหนึ่งนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปครูมาหลายคลิปนะ เราอยากหาดอกเบี้ยใช่ไหม เราเอาดอกเบี้ยเดี๋ยวคุณครูเว้นที่ไว้หน่อย เราเอาดอกเบี้ยไว้ด้านหลังนะครับ ดอกเบี้ยไว้ด้านหลัง และเรารู้อะไรเงินต้น ก็คือเงินฝากของเราเขียนว่าเงินฝากก็ได้ ไว้ทางฝั่งนี้นะครับ เราได้ดอกเบี้ย 2% เนาะ ก็คือ 2% อันนี้คือดอกเบี้ยนะครับ เราสามารถคิด ตามโครงสร้างนี้นะครับ ที่เราพูดคุยกันมาจากหลายๆคลิปเลยนะครับ ก็คือสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือนะครับ ก็คือเราอยากจะหาดอกเบี้ย ก็เอาดอกเบี้ยไว้ขวามือแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเราคำนวณยังไงล่ะ ดอกเบี้ย 2% หมายความว่าถ้าฝากเงิน 100 นะครับ ถ้าฝากเงิน 100 เนี่ย จะได้ดอกเบี้ย 2 บาท จริงไหมครับ ดอกเบี้ย 2% ก็คือถ้าฝาก 100% คือเทียบกับ 100 เนาะหรือแปลเป็นไทยว่าร้อยละถูกไหมฝากเงิน 100 จะได้ดอกเบี้ย 2 บาท แต่มานะฝากเงินตั้งนี่นะครับ 4,800 แล้วก็เอา 4,800 มาไว้ฝั่งเงินฝากนะครับ แล้วก็โยงมา แล้วนักเรียนก็จะจับ ตัวเลขไปเอา 4,800 นะครับ ขึ้นไปคูณ 2 และก็นำ100 ลงมาหารแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัดศูนย์คู่นี้ได้ ตัดศูนย์คู่นี้ได้ นักเรียนจะเห็นว่าเราเหลือเลขที่ต้องคูณกันก็คือ 48 คูณ 2 เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ 48 คูณ 2 ก็จะได้ 96 เท่ากันนั่นเอง ได้ 96 เท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือโครงสร้างในการคิดนะครับ ถ้าเรา เห็นโจทย์ เห็นข้อมูล แล้วก็เอ๊ะมันนึกไม่ออกว่าจะต้องคูณหารยังไงดี นักเรียนวางโครงสร้างในการคิดว่าสิ่งที่เรากำลังหาอยู่ขวามือ เราหาดอกเบี้ย เอาดอกเบี้ยไว้ขวามือ สิ่งที่เรารู้อยู่ซ้ายมือ เรารู้เงินฝากนี่ไง เขาเอาเงินไปฝากจากกระปุกออมสินเนี่ย 4,800 อ๋อ และข้อมูลที่สำคัญก็คือมันจะมีข้อมูลที่เป็นตัวเทียบให้เราก็คือคำว่าดอกเบี้ย 2% เปอร์เซ็นต์คือเทียบกับ 100 เห็นไหม ดอกเบี้ย 2% ก็คือ เอ๊ะ เงินฝาก100ได้ดอกเบี้ย 2 บาท แต่ถ้าเขาเอาเงินไปฝากตั้ง 4,800 จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ก็คำนวณออกมาโดยการจับตัวล่างวิ่งขึ้นไปคูณ แล้วก็ไอ้ตัวนี้วิ่งลงมาหาร แค่นั้นเอง โอเคนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ